รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Lady Nine.
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในรายการ Lady Nine Beauty Surprise
สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ
สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ เราสองคนนะคะมาพร้อมกับปฏิบัติการที่จะเปลี่ยนคุณผู้หญิงทั่วประเทศให้สวยขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดูดีขึ้นได้นะคะ พบกันเป็นประจำเลยทุกวันพุธ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเกิดขึ้นโดยใครนะคะ กูรูชั้นนำของเมืองไทยทั้งนั้นเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลงใน
ใช่
ห้า Beauty Section ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ห้า Beauty Section นะคะคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะคะแน่นอนใน ห้า Beauty Section ก็คือผิวพรรณแฟชั่นแต่งหน้ารูปร่างแล้วก็ทรงผมนะคะวิธีสมัครเข้ามาร่วมรายการก็ง่ายๆเลยค่ะไปที่ Facebook นะคะ Lady Nine Official กรอกรายละเอียดแล้วก็ปัญหาที่คุณมีก็คือแนบรูปถ่ายมาด้วยนะคะว่ามีปัญหาตรงไหนบ้างส่งมาที่
อืม ค่ะ
lady nine mcot at gmail dot com นะคะเพียงเท่านี้คุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีแล้วนะคะที่จะมาร่วมรายการกับเราค่ะ
ค่ะ
และแน่นอนนะคะตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้พี่แก้มค่ะ
อืม
net idol เนี่ยจะแวะเวียนมา net idol ระดับประเทศเลยนะคะไม่ได้มาเป็นกูรูนะมาเป็น
อืม
Lady Beauty มาเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการของเราแล้วคุณผู้ชมก็เลือกได้ด้วยนะคะ
แอม อืม นี่ ใช่ เพราะว่าเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยบอกว่า
ค่ะ
คุณเนี้ยชอบมากเลยนะ
อืม
ดังในโซเชียลมีเดียโห แบบว่าอยากจะให้มาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราดูเปลี่ยนแปลงด้านไหนยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเธอจะมีปัญหาอะไรบ้างที่เราจะช่วยเธอได้อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ส่งเข้ามานะคะ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะพูดคุยกับเราทาง เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนกันนะคะ เบอร์เดียวกันค่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สองแล้วนะคะสำหรับการพบกับ
ใช่แล้ว
net idol เหลืออีกสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็ส่งเข้ามาค่ะเผื่อเราจะได้เห็นคนที่เราชื่นชอบนะ เข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองกับรายการของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วสัปดาห์นี้นะคะจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองทางด้านไหนเปลี่ยนให้สวยขึ้นอย่างไรบ้างนะคะไปติดตามกันเลยในช่วงใครอยากสวยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงใครอยากสวยของสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนแปลง net idol ของเราทางด้านผิวพรรณนั่นเองเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะสำหรับผู้หญิง
ค่ะ ใช่
รวมไปถึงผู้ชายสมัยนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันใช่
ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงเธอนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณค่ะ มาจาก บี บี คลินิก นั่นก็คือแพทย์หญิงนิชนันท์ศรีปรัชญากุลค่ะ เชิญพบกับเธอกันเลยค่ะ
แพทย์หญิงนิชนันท์ศรีปัชญากุล ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณจาก บี บี คลินิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหมอเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห กูรูถูกคนแล้ว
คุณหมอ
เพราะว่าคุณหมอสวยมาก แล้วก็ผิวหน้าดีมากเลย
นะ หน้าเด้ง
งั้นถามคุณหมอเลยนะคำถามแรกค่ะว่าปกติเวลาคนไข้มาหาค่ะ ปัญหาส่วนใหญ่ที่มาถึงแล้วแบบคุณหมอฉันมีปัญหานี้ปัญหาอะไรเอ่ยที่พบเจอบ่อยที่สุดอะค่ะ
ส่วนใหญ่ปัญหาผิวหน้าของผู้หญิงนะคะ ก็จะพบในเรื่องของสิวอะค่ะ แล้วก็เรื่องของพวกรอยด่างดำบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระค่ะ หรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นพวกในเรื่องของรูขุมขนกว้าง ผิวมันค่ะ แล้วอาจจะเป็นพวกพวกริ้วรอยหย่อนคล้อยต่างๆอะค่ะ
ค่ะ แล้วช่วยแก้เขายังไงบ้างอะคะ
ก็แล้วแต่บุคคลค่ะ บางคนก็อาจจะมีเลเซอร์
อืม
บางคนก็จะเป็นทรีทเมนต์ บางคนก็จะเป็นยา
ค่ะ สาเหตุที่มันทำให้เราเป็นรูขุมขนกว้างเป็นสิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปัญหาทุกอย่างพวกนี้ใช่ไหมคะ
มันมาจากอะไรบ้างเอ่ย
อืม ส่วนมากเป็นแสงแดดค่ะ แสง ยู วี นี่แหละค่ะ เราควรจะต้องทากันแดดทุกวันอย่าง
อยากจะเข้าสู่ช่วงต่อไปของรายการแล้วเนี่ย เพราะว่า Lady Beauty ของเราเนี่ยรออยู่แล้วคือ่มีปัญหาเรื่องผิวหน้านี่แหละ
ใช
อยากจะพบคุณหมอแล้ว เดี๋ยวให้คุณหมอไปพักสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับ Lady Beauty ประจำสัปดาห์กันแล้วนะคะ ซึ่งเธอเป็นคนดังทางโซเชียลมีเดียเป็น
ค่ะ
net idol เลย แล้วก็มีเอกลักษณ์เรื่องของเสียงไม่ธรรมดา
ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า net idol คนนี้ชอบเขามากเลยนะ
อืม ใช
คือเรื่องของเสียงอย่างที่พี่แก้มบอก
่
แต่ว่าถ้าพูดชื่อฉายาเขาเนี่ยเดี๋ยวคนรู้หมด อุบไว้ก่อนนะคะไปพบกับชื่อจริงของเธอกันก่อนเลยนะคะ
อ่ะ ชื่อจริง
คุณปรัชญานันท์สุวรรณมณีค่ะ
คุณเบบี้มายปรัชญานันท์สุวรรณมณี หรือเบบี้มายด์69 net idol ผู้โด่งดังจากคลิปล้อเลียนเสียงซีรีส์เกาหลี ต้องการมีผิวหน้าขาวใสเหมือนสาวแดนกิมจิส่องเฮเคียว
ไม่ได้ลีลาเฉพาะเสียงนะคะ
เปิดตัวซะขนาดนี้
เปิดตัวมาแบบว่าเต็มที่มาก
ค่ะ นี่แนะนำกันเลย
อ่ะเดี๋ยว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 แนะนำตัวเองให้แนะนำตัวเองก่อน
โอเค แบบเกาหลีแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะเบบี้มายนะคะ ปรัชญานันท์โซมินีค่ะ หรือว่าที่ทุกคนรู้จักในนามของเออจำเทวอนปักซุงมีค่ะ ซึ่งแบบว่าเป็นชื่อใช้ในคลิป
อ๋อ
คุณทนความเย็นได้แค่ไหนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอช่วยยืนยันว่าเป็นตัวจริงนิดนึง
ค่ะ
อะไรก็ได้ในคลิปที่โด่งดังอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ให้แสดงให้ดูหน่อยนิดนึง
อ๋อ เป็นประโยคแล้วกันนะคะ บ้าจริงที่ทำอะไรลงไปอ่ะพี่ดิงโกโก้ฉันปลูกเองนะ ฉันปลูกเองนะเอออย่างนี้
แล้วพี่ชายนี่มาจากไหนคะพี่ชาย
พี่ชายก็เป็นแบบว่า เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เล่นด้วยกันก็จะแบบพี่ชายฉันหนาวอะไรอย่าง
อืม
อื
นี้
ม นี่ไง แล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว เราจะต้องพูดอย่างไรล่ะเนี่ย
เอาอย่างนี้เลยดีกว่านะคะคำถามแรกเลยนะคะทำไมปัญหา
ก็แย่เลยค่ะ
อืม
ถึงมาร่วมรายการในวันนี้อะคะ
ที่
ปัญหานะคะคือมีทั้งสิวอุดตันหน้าเริ่มแห้งผากนะคะรูขุมขนเริ่มกว้างหน้ามันทุกอย่างมาหมดเลยค่ะริ้วรอยนะคะ
ก็เป็นปัญหาที่ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนก็เป็นนะ
ใช
เพราะฉะนั้น่เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชม
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เคยไปหาคุณหมอหรือว่าลองลองหาวิธีรักษามายังเอ่ย
ค่ะ อ๋อ ยังค่ะยังไม่เคยพบแพทย์แค่แบบซื้อครีมมาลองใช้ครีมไหนกระปุกสวยแล้วก็เอาอันนั้นเลยค่ะคิดว่าน่าจะสวยตาม
เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยค่ะรายการเราจะจัดให้เต็มที่เล
อืมค่ะ
ย
Oh my god
เป็นกันไปทั้งรายการแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะตอนนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือยัง
พร้อมมากเลยพูดเลยพร้อมมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ไปทำใจ เอ้ยไม่ใช่ไปเตรียมตัวก่อน
ค่ะ เฮ้ยให้ไปสวดมนต์ก่อนหรือเปล่าอ่า
เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับช่วงสวยสร้างได้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณคิดเห็นอย่างไรกับการฉีดโบท็อกซ์ดีหรือไม่ดีอย่างไร ส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด ผู้โชคดี ห้า ท่าน จะได้รับ gift voucher เพื่อไปดูแลผิวพรรณจากทางรายการ
อ๋อสบายจังเลยค่ะ มันชุ่มชื่น
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเธอพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่
สี่สามสอง
สามสองหนึ่ง ค่ะ
เมษายนนี้พบกับพิธีกรหน้าใหม่ รายการ Lady Nine Beauty Surprise ดีกรีความสวยระดับประเทศ จีน่า อัชราพร กนกนทีสวัสดิ์ ฟ้าใส ปวินสุดา แซ่ตัน แอมดุษฎี อารีธาน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราคณะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับบทบาทการเป็นพิธีกรครั้งแรก Lady Nine Beauty Surprise สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ
ห้ามพลาด Lady Nine Beauty Surprise Miss Thailand สองพันสิบสาม สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือก เก้านาฬิกาทาง ModernNine TV
Lady Nine.
มาถึงช่วงสวยสร้างได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะอยู่กันพร้อมหน้าเลยทั้งกูรูแล้วก็ Lady Beauty ของเรา เพราะฉะนั้นให้คุณหมอนะคะ วิเคราะห์สภาพผิวของคุณเบบี้ไมล์สักนิดหนึ่งเบื้องต้น
ได้เลยค่ะอาตอนนี้นะคะที่ตรวจสภาพผิวหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของสิวอุดตันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของรอยสิวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รูขุมขนกว้างค่ะ
อืม เคสนี้ถือว่ายากไหมคะ
อืม
ไม่ยากมากนะคะ อย่างนี้เรียกว่าโอเคเจอบ่อย
โอเค
แล้ววันนี้คุณหมอจะเลือกใช้วิธีไหนในการรักษาคุณเบบี้มายด์คะ
ได้
วันนี้เลือกเป็น infusion มาค่ะก็ช่วยเรื่องของ
อืม
Infusion
รอยสิวเป็นหลัก จริงๆ ของน้องเบบี้มายอาจจะต้องมีการใช้ยาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้เครื่องที่ช่วยในการผลักวิตามินนะคะ ช่วยในเรื่องของผิวหน้าขาวใสริ้วรอยดูจางลง พวกรอยด่างดำของสิวจะได้ดูจางลงด้วยอะค่ะ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเครื่อง
โอเค
infusion เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้เครื่อง infusion ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นวิตามินที่เราจะใส่เป็น whitening ที่เข้มข้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เห็นเมื่อกี้บอกว่า
ก็เลือกมาเลย
ทำทำความสะอาดใบหน้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ ตอนนี้เราทำความสะอาดใบหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าขอโทษนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะคุณหมอ
รูขุมขนของหนูมันน่ารังเกียจ หน้ามันมันเหมือนน้ำมันหมูทาหน้าตลอดเวลา เอามันออกไปทีค่ะหนูขอร้อง ให้หนูแลกด้วยอะไรก็ได้ บ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน แค่ทำให้หน้าดีก็พอค่ะ
เดี๋ยวเราลงวิตามินก่อนเนาะ
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้เป็นไฮยานะคะ
คืออะไรคะ
จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นบนใบหน้าค่ะ ช่วยทำให้ความมันลดลงนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
เออสบายจังเลยค่ะ มันชุ่มชื่น
เดี๋ยวต่อไปเป็น whitening นะคะเป็นตัวเข้ม
ค่ะ
ค่ะ
ข้นนิดนึง
น่าจะขาวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะไม่น่าขาว
อืม
เดี๋ยวใส่ให้เยอะๆเลยค่ะ
อันนี้ก็คือเครื่อง infusion นี่ก็คือค่อยๆผลักวิตามินเข้าไปใช่ไหมคะคุณหมอ
เต็มที่เต็มที่ ใช่ค่ะ ตัวนี้จะค่อยๆผลักวิตามินเข้าไป จะแบบว่าผลักได้ค่อนข้างลึกอะค่ะ ถึงชั้นผิวในสุดเลย
ค่ะ
จะต้องออกมาดีค่ะ อย่างน้อยก็ต้องแบบสดใสดูสดชื่นดูเป็นผู้หญิงที่แบบมีชีวิตชีวาอะอย่างน้อยที่สุดค่ะ ขอให้หน้าไม่กร้านก็พอแล้วค่ะ
ผิวเราต้องการอะไรนี่ก็คือใส่เข้าไปได้ผลักเข้าไปได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าของน้องนี่ก็คือจะเน้นตัวที่เป็น whitening เป็นหลักมากกว่าค่ะ เพราะว่า
อืม
มันตรงกับปัญหาของน้องเขา
อืม
อื
ค่ะ
ม
ตัวของรูขุมขนกว้างเนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้อะไรเข้าไปอะคะ
รูขุมขนกว้างจริงๆเนี่ยค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยจะช่วยได้บ้างด้วยความที่เป็นตัวเครื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
อย่างที่สองถ้าเกิดว่าจะได้ผลมากๆเนี่ยจะเป็นตัวเลเซอร์
อ
อื
ื
ม
ม
อ๋อ
เลเซอร์มันทำให้หน้าบางจริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะ
จริงเหรอคะ ไม่จริงเหรอ
นะคะ
ไม่จริงค่ะ
ว้า
เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้มันหลุดลอกอะไรออกไปเลย ถ้าเกิดว่าหน้าบางจะต้องเป็นตัวที่ผลัดเซลล์ผิวหรืออะไรแบบนี้
อืม
อ
มากกว่า
อืม คือเลเซอร์นี่คือเข้าไปทำปฏิกิริยากับผิวชั้นในใช่ไหมคะคุณ
ืม
ใช่ค่ะ
หมอ
ก็คือใช้หลักการของแสงเลเซอร์เป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ
เข้าไปที่เซลล์ผิวชั้นต่างๆเลย
อืม ปกติคุณเบบี้มายทาครีมกันแดดทุกวันไหมคะ
ทาค่ะนี่คือสภาพที่ทานแล้ว
อืม
ปกติทา เอส พี เอฟ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ
ห้าสิบนะ
บวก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 เลยนะคะ
บวกเข้าไปก็ยังช่วยอะไรไม่ได้
บวกได้แค่สามบวกนะคะ
<laughs> อันนี้เติมเองหลายบวกเลยใช่ไหม
ดีแล้วค่ะที่เลือกทั้ง เอส พี เอฟ และก็ พี เอ ค่ะ เพราะว่าอันนี้จะเป็น เอส พี เอฟ เป็น ยู วี บี ใช่ไหมคะ
ค่ะ
และพี
ค่ะ
เอ เป็น ยู วี เอ ควรจะต้องป้องกันทั้งสองรังสีอะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ผ่านไปสองตัวยาแล้วคุณหมอคะ เราใช้วิธีการทำเนี่ยประมาณกี่นาทีเอ่ยกระบวนการในครั้งนี้สิบห้า
ตัวนี้จะประมาณสิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ
นาที หลังจากนี้คุณเบบี้มายก็ต้องไปทำอาทิตย์ละประมาณหนึ่งครั้งป่ะคะคุณหมอ
ก็นานเหมือนกันค่ะ อาจจะต้องทำถี่ๆหน่อย อาจจะบ่อยหน่อยอะค่ะ อาจจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนก็เห็นผลชัดเจนแล้วค่ะ
ต้องขยันไปใช่ไหม
ขยันไปค่ะ เพียงแค่มาเท่านั้นค่ะ จะกลับไปพบความสวย
Lady Nine Beauty Surprise มอบความสวยให้ฉันที
หลังจากขั้นตอนนี้แล้วต้องทำอะไรต่อคะคุณหมอ
พอละค่ะ
พอแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าจริงๆผิวหน้าเราก็สบายนะแค่นิดเดียวเองอะ
ฉันจะสวยเหมือนพี่แล้วค่ะ
ผักวิตามิน
ระวังบัลลังก์ความสวยเอาไว้
โอเค โอเคค่ะ
Lady Nine Beauty Surprise นะคะ รู้สึกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ดีมากเลยค่ะ ให้โอกาสคนอย่างฉัน ได้มามีใบหน้าที่งดงาม ฉันหวังกับรายการนี้ไว้สูงนะคะ เพราะฉะนั้น ช่วยมอบความงามให้กับใบหน้าฉันด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะรอก่อนอุบเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าพอคุณหมอเนี่ยทำเสร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะเป็นยังไงจะสวยเด้งขึ้นขนาดไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด
จริงๆควรจะมาทำนะคะ อย่างต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะทำให้ผลเนี่ยมันดีมากขึ้น
ค่ะ นี่คือพี่ชายใช่ไหมที่เขาว่านั่น
ใช่แล้วครับ รู้สึกว่าต้องเตือนกันว่าแบบไปดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเธอพร้อมๆกันค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้าใสปวินสุดาแซ่ตันในช่วงสวย สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และในวันนี้ฟ้าใสก็มีเทคนิคดีๆมาฝากท่านผู้ชมเกี่ยวกับการผูกผ้าพันคอแบบง่ายๆเลยค่ะ ส่วนจะเป็นเทคนิคอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แล้วในวันนี้ก็มีอุปกรณ์แค่อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือผ้าพันคอแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า scarf ส่วนท่านผู้ชมอยากจะเลือกลวดลายอันไหนนะคะ ก็ตามใจท่านผู้ชมเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะหยิบผ้าพันคอขึ้นมา แล้วก็พาดตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอาผ้าด้านขวานะคะ มาทับด้านซ้ายนะคะ ล้วงมือเข้าไปในรูนะคะ แล้วหยิบผ้าด้านนี้ขึ้นมาไว้ข้างหน้าค่ะ แล้วก็ดึงให้ผืนข้างหน้าให้ยาวกว่าผ้าที่อยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้านี้ พันมาไว้ด้านนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เอามือรอดมาในรูนะคะ แล้วก็หยิบผ้านี้ แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ ระหว่างที่ดึงผ้าที่อยู่ในมือด้านขวานะคะ ก็จะดึงผ้าที่อยู่ในมือด้านซ้ายพร้อมๆกัน แล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วนี่ก็คือวิธีผูกผ้าพันคอแบบเก๋ๆและดูดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ท่านผู้ชมก็สามารถทำเองได้ค่ะ แล้วก่อนที่จะลาจากกันไปวันนี้นะคะ ฟ้าใสก็มีข้อคิดดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น When there is a will, there is a way สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้าในช่วงสวย สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เมษายนนี้พบกับพิธีกรหน้าใหม่ รายการ Lady Nine Beauty Surprise ดีกรีความสวยระดับประเทศ จีน่า อัชราพร กนกนทีสวัสดิ์ ฟ้าใส ปวินสุดา แซ่ตัน แอมดุษฎีอารีธาน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราคณะนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับบทบาทการเป็นพิธีกรครั้งแรก Lady Nine Beauty Surprise สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือกค่ะ
ห้ามพลาด Lady Nine Beauty Surprise Miss Thailand สองพันสิบสาม สวย surprise ให้ในสิ่งที่คุณเลือก เก้านาฬิกาทาง ModernNine TV รายการ Lady Nine Beauty Surprise ชวนคุณร่วมกิจกรรมที่จะเปลี่ยนโฉมคุณและเพื่อนร่วมแก๊งพร้อมไปปาร์ตี้แบบยกก๊วนบนเรือสำราญแก่งโครกับโครงการ Lady Nine for Fan Club Party with Your Friend สวยยกแก๊งปาร์ตี้ยกก๊วน พร้อมสนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตจากเบลสุพล วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ส่งรูปแก๊งของคุณจำนวน ห้า คนในใบหน้าแบบสดงดเมคอัพพร้อมบรรยายตัวตนของแต่ละคนส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เลดี้ไนน์ ออฟฟิเชียล หมดเขตร่วมสนุก ยี่สิบหก มีนาคมนี้
Lady Nine.
รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ ห้า ท่านที่ได้รับของรางวัลจากทางรายการ
กลับเข้าสู่ช่วงสวย surprise นะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้เราก็จะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าคุณเบบี้มายเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปสวยขนาดไหน
ค่ะ แต่คนที่เห็น
ก่อนอื่นเลย
เห็นหมดทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้วก็ทำจนเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ
ก็คือคุณหมอเพราะฉะนั้นถามคุณหมอสักนิดนึงว่าจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยพอใจในผลงานมากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะพอใจมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ผิวหน้าของน้องเบบี้มายเนี่ยก็เริ่มกระจ่างใสขึ้นแล้วรอยสิวต่างๆก็ดูจางลงค่ะผิวหน้าของน้องก็มีความมันน้อยลงรูขุมขนก็กระชับขึ้นเหมือนกันค่ะ
ก็ตามที่เธอต้องการเลย
ใช
ค่ะ
นะคะ
่
แล้วหลังจากนี้คะคุณหมอต้องไปทำเรื่อยๆไหมคะ
จริงๆควรจะมาทำนะคะอย่างต่อเนื่องสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะทำให้ผลเนี่ยมันดีมากขึ้น
ค่ะ อืม
ให้คุณหมอนะคะแนะนำสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาเดียวกันกับคุณเบบี้มายเนี่ยว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ
ล้างหน้าให้สะอาดอย่าพยายามล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นบ่อยนะคะเพราะน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยค่ะสูญเสียน้ำไปค่อนข้างเยอะอย่างที่สองค่ะก็ทาครีมบำรุงหลังล้างหน้าทันทีอย่างที่สามค่ะก็ทาครีมกันแดดทุกวันเท่านั้นเองค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอนิชนันมากๆเลยนะคะที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
วันหลังที่มีโอกาสแวะเวียนมาอีกนะคะรายการของเราขอบคุณค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะคะที่เราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของ Lady Beauty ของเราแต่ว่าก่อนจะถึงตอนนั้นเราจะไปพบกับคนที่เธออยากจะ
ค่ะ
surprise ที่สุดกันก่อนนะคะ
ค่ะวันนี้มารออยู่แล้วคนที่เธอเรียกว่าพี่ชายพี่ชายนี่แหละใช่ไหมคะไปพบกับเธอกันเลยนะคะคุณบอสนฤเบศกูโนค่ะ
อืม <laughs> อยากจะรู้จริงๆ โอ้
เออ
ดีครับ
หนาวมาเลยเหรอคะพี่ชาย
สวัสดีค่ะ
โอ้
หนาวเลยเห
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
รอ
ะนี่คือพี่ชายใช่ไหมที่เขาว่านั่น
ใช่แล้วครับ
งั้นถามก่อนเลยว่าปกติแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวันเนี่ยปัญหาที่เราเห็นเนี่ยคืออะไรบ้างเอ่ยของคุณเบบี้มายอะค่ะ
มีสิวมีผดพูดไปหน้าผากยังย่นเลยนี่แหละน่าจะเป็นปัญหาของเบบี้มายนะครับ รู้สึกว่าต้องเตือนกันว่าแบบไปดูแลตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นคือน่าจะเป็นคนที่เตือนบ่อยก็เลยทำให้คุณเบบี้มายอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูซะเลยใช่ไหม
เพราะว่าน่าจะมีคนเห็นเบื้องหลังมากกว่าแบบเห็นเบื้องหน้าแล้วแต่งหน้าแล้วก็เบื้องหลังก็ได้เห็นตอนไม่แต่ง
อ่า
แล้ววันนี้คาดหวังไหมคะว่าเขาจะแบบเปลี่ยนแปลงไปแบบสวยเลย
คาดหวังมากเลยครับคาดหวังจะให้ผิวใสขึ้นเปล่งปลั่งแล้วก็ปริ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเวลาไม่ได้แต่งหน้าเดินสยามจะได้ไม่ จะได้ไม่เขินนะครับไม่ใช่ไม่อายคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นกันแล้วล่ะนะคะตอนนี้พร้อมหรือยังคะพี่ชาย
อืม อืมพร้อมมากๆเลยครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้อีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้นนะคะคุณบอสก็จะได้เห็นคุณเบบี้มายในลุคใหม่แบบว่าหน้าเด้งพร้อมที่จะหน้าสดได้เสมอแล้วนะ
อืม
อืม
อ่า
อยากเห็นหรือยังคะ
พร้อมยังคะ
อยากเห็นแล้วนะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับเธอพร้อมๆกันค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
พระเจ้า รายการทำให้ได้จริงๆนี่มันคิมเบอรี่ชัดๆเลย <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณรายการมากที่ทำให้พี่เขาได้เป็นผู้เป็นคนแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงที่สวยเหมือนคิมเบอรี่เวลาไปเดินสยามมันจะได้ไม่อายคนแล้วนะครับขอบคุณรายการมากเลยนะครับ
โอ้ยพอใจมากเลยค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเรารูขุมขนกระชับลงค่ะแล้วก็รู้สึกว่าหน้ามันสดใสขึ้นมันแบบมันกล้าเผชิญโลกภายนอกมากยิ่งขึ้นนะคะเราไม่ต้องแบบว่าเอ้ยคอยเดินทำตัวหลบแดดอีกต่อไปแล้วเรารู้สึกว่าเรามีใบหน้าที่สวยใสแล้วก็บริ้งพร้อมจะพบเจอกับประชาชนแล้วค่ะได้มาทำอย่างที่ต้องการนะคะได้ทั้งทำหน้าทำผมแต่งตัวสวยงามมากขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้รัดค่ะ
อืมขอบคุณ
เป็นยังไงคะพี่ชาย
พี่ชาย
นี่มันคิมเบอรี่นี่
ว่ายังไง
เดี๋ยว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 ขอแบบว่าเจอกันคุยกันเป็นแบบฉบับแบบฉบับเกาหลีอ่ะ
เย้ นี่นี่ก็เกาหลีอยู่นะ
โอเคเอาเกาหลีมากกว่านี้ได้ไหมคะ
พูดยังไงดีอะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะ
อืมนี่เธอทำไมสูงขึ้นล่ะหน้าตาก็ยังใสขึ้นเลยนะ
เออชีวิตได้จริงๆนะฉันก็สวยแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ
โทษทีนะที่ฉันไม่เคยเห็นเลยนะ
อะไร
ฉันขอโทษ
ว่าฉันไม่สวยเหรอ
แต่ตอนนี้เธอสวยมากเลยนะ
อืมขอบใจ
สวยจริงๆสวยจ งๆนะคะ เพราะว่าแก้ปัญหาได้ในเรื่องของความหมองคล้ำแล้วก็รอยต่างๆ
อืม
รอยสิวเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างพอใจขนาดไหนคะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกว่าหน้าแบบว่าชุ่มชื่นเหมือนแบบมีดอกซากุระอยู่ในหน้า <laughs> อะไรแบบนั้น
อาจารย์นั้น
เออ
เป็นยังไงบ้างคะคุณบอส สวยขึ้นไหมคะ
ซากุระจริงๆ <laughs> สวยขึ้นสวยขึ้น
ซากุระแบบบานนะ
อืม
นี่นะคะ
นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยแล้วก็ดูดีขึ้นได้นะคะ แบบคุณเบบี้มายแล้วก็รวมไปถึงอีก
ค่ะ
สอง สัปดาห์ที่เหลือนะคะ
ใช
พี่แก้มเบบี้มายแล้วก็คุณบอสคะเราก็จะมี
่
net idol ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจะเลือกได้ด้วยนะคะว่าอยากให้ net idol คนไหนนะคะมาร่วมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สวยแบบคุณเบบี้มายในวันนี้นะคะ
ใช่ แล้วก็
มีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม
สำหรับทางบ้านเลย
อ๋อก็อยากให้เอ่อดูแลตัวเองนะคะ ให้แบบสวยงามแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้จะดูแลยังไง
ค่ะ
เริ่มจากดูรายการนี้ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้หาวิธีได้เนอะ
อ่ะถูก ถูกต้องค่ะ แล้วก็วิธีการในการสมัครนะคะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะ เพียงแค่ไปดาวน์โหลดใบสมัครของเราออกมานะคะ จาก Facebook ของรายการ Lady Nine Official ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดมากรอกเลย เลือกเพียงแค่หนึ่ง Beauty Section ที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงที่สุด แล้วก็ส่งอีเมลมาพร้อมกับรูปถ่ายที่เมลของรายการนะคะ lady nine mcot at gmail dot com ง่ายๆเท่านั้นค่ะ
ค่ะแล้วก็สามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ด้วยนะคะว่าอยากให้ใครมาร่วมรายการวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Top Shop นะคะพบกันใหม่วันพุธหน้านะคะคุณผู้ชม เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งกับรายการ Lady Nine Beauty Surprise นะคะวันนี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอลาคุณผู้ชมด้วยนะคะสองคนนี้
ลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมเออติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
อืมแล้วก็ไปเกาหลีกันไม่เกี่ยว
โอเค ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วยค่ะ
มีนาคมนี้ Lady Nine Beauty Surprise เปิดปฏิบัติการเปลี่ยนสไตล์ Lady Beauty สี่ Net Idol สุดจี๊ดของเมืองไทย ที่มีคนตามไลค์วิว Follow เป็นล้าน Baby Mile หกสิบเก้า Offie Maxim ชีสเค้กจริยา และอีก net idol ปริศนา ที่จะมาเป็น big surprise ส่งท้ายเดือนมีนาคม ติดตามการเปลี่ยนสไตล์ของพวกเธอได้ รับรองความแซ่บทะลุจอ ขอโซเชียลเน็ตเวิร์กห้ามพลาด Lady Nine Beauty Surprise เปลี่ยนสไตล์ net idol ตลอดมีนาคมนี้แน่นอน